ครับผมวันนี้ก็ พอดีอาบังของเรานะครับ เขาสนใจในส่วนของกุศลนะครับ ทำบุญนะครับ เขาให้ผมเข้ามาดูว่า คนไหนที่แย่ไม่มีบ้านอยู่ แต่ผมได้ยินมาว่า ลุงนอมนะครับ เขานอนติดเตียงอยู่ครับผม บ้านไม่มีอยู่นะครับ ได้ข่าวว่าอยู่ คนข่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่า จริงไหมครับ อ๋อ นู่นเห็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะหาทางเข้านะครับ ถ่ายคลิปให้อาบังนะครับ ถ้าใครมี จิตศรัทธานะครับ ก็ติดต่อบังได้เลยนะครับ นี่ครับเห็นแล้วครับ นู่นครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ลึกๆนะครับ ลุงนอมนะครับ บ้านไม่มีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจอดรถตรงนี้ครับ